นางมาอีกแล้วทุกคน นางตามไปทุกที่แม้กระทั่งเขาจะโปรโมทหนัง นางก็ยังไป งงมากอลิส เธอไปทุกที่ไม่ได้นะ เธอเว้นพื้นที่ให้คนโก้ฉันอยู่บ้าง เธอ แต่ใดๆแล้วทุกคน เพื่อนเขาเข้าไปแซวอยู่ในนั้น เขินทำไมก่อน แค่เขาพูดบอกให้พูดแบบไทยอ่ะ เขาไม่ให้พูดอีสานนะ คนโก้เขินทำไม แค่เพื่อนเข้าไปแซวอ่ะ งงมาก จ้า เขินเพื่อนเนาะ เออ บัดดี้ ที่รัก
จะขัดกับป้ายมาก
ขัดกับป้ายเลย
เพราะมัน
อันนี้ ส่วนอันนี้ คือทีมงานบอกว่าหนาวก็เลยให้มาใส่
โอ้ยพอดีเลย
ไม่ใช่ เอ้า อันนี้หลายคนได้เบิ่งตัวอย่างไปแล้วนะครับ
ครับตัวอย่างแล้วอันนี้ตัวอย่าง
ว่าเสือตัวนี้มันมีวีรกรรมหนักขนาดไหน
นี่วีรกรรมมาก
เสื้อใครครับ
เสื้อของผมเองครับ
อุ้ยประมูล
นี่
เสื้อของ
ค่ะ เริ่มต้นที่500 บาทนะคะ
เจเด็ดนะฮะ ท่านศักดิ์นั้นบอกก่อน
เนี่ยนะคะคือทุกคนต้องไปดูในหนังว่าเขาจะเป็นจริงๆไหมแบบเนี้ย
ขอลองเด้อ โปรโมทหนังกันเอาไปซักให้ก่อนนะเด้อ
ซักยัง
ยัง เอาดมดูสิ
ซักแล้ว
ไม่ละอันนี้ใส่ไปตอนเทอันนั้นหรือเปล่า
อ่ะใส่โชว์หน่อย
ไอ
เอาตรงนะ
้
ไปเทอะไรมา
เทอะไรห้ามพูด
คำว่าซักแล้วกูเถียงข้อแตกเลย
เฮ้ยบอลท่านสักกิริ
เอามึงดูมึงนอก
ซักอยู่
เฮ้ยมันเป็นกลิ่นที่แบบ
มันเป็นกลิ่น signature ไง
เก็บในลิ้นชัก
อันนี้นะครับนี่คือเสื้อที่ออกมาอยู่ใน
ครับ
teaser หนังในตัวอย่างหนัง สักอันสัก EP นี่แหละเนาะ
พี่นุกใส่เหมือนพี่
จำไม่ได้
ใช่
นุกเขาจะมีไอดอลคนหนึ่งในหนังใช่ไหม
เฉินหลง ไอ
ชื่ออะไรนะ
หลิว
เฉินหลงเฉินหลง
ลิ้วพี่ลิ้วพี่ลิ้ว พี่ลิ้วลิ้ว
พี่ชอบ
ลิ้วเตอร์หัว
เจเด็ดเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบหลิวเต๋อหัวมาก
ชอบหนังจีนหนังภายใน
แล้วคลั่งไคล้เขามากเลยคลั่งไคล้ในห้องก็จะมีรูปติดตามที่ตัวอย่างออกไปเลย
ครับ
แล้วเสื้อตัวเนี้ยมีวีรกรรมเยอะแยะมากมาย ใส่ไป ตามตัวอย่างที่เอาออกใส่ไปปล้นรถดูดซ่วม
ฉากนี้เขาได้เห็นแล้ว
แล้วก็ใส่ไปแบบเหตุการณ์หนักๆหลาย
เราจะพูดเฉพาะฉากที่มันออกไปแล้วทุกคนได้เห็นแล้วแต่ฉากที่เราไม่ได้พูดนะที่ออฟบอกว่าฉากที่หนักๆนะคือก็มีเหมือนกันนะ
ออกไปแล้ว
มีเหมือนกันคือมันเลวมาก
ใช่เลวมากหมายถึงเจเด็ดเหรอ
มันไม่น่าให้อภัย
หมายถึงคนที่แสดง
นี่ครับ
คือจะเดี๋ยวมันมึนครับ
ครับ อันนี้ก็เสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในหนังก็
ครับ
ภูมิใจมากที่ได้มาถือวันนี้เพราะว่ามันผ่านมาแล้วแหละ
ทำไม คือมันถ่ายยากนะ
ถ่ายยากแล้วก็ร้อนด้วยนะ
ได้ใส่เสื้อตัวนี้ย่ำไหนบอกเลยเป็นไงครับ
นี่ โคตรร้อนเลยแล้วมันรู้สึกว่ามัน
วิญญาณ
ขี้มาดนะ ถ้าใส่
ไหนลอง
เป็นเลิกงามยามดี
ท้องฟ้า นะครับถ้าใส่เสื้อตัวนี้แล้วปั๊บมันจะพี่หลิวจะเข้ามาในตัวเลย
ไหนลองสิคะ
หลิวตัวหัวทำไงวะ ไม่รู้จริง
เขาก็เท่ตัวปั๊บนี่ตัว
ปัดผมหน่อยแบบผมหน่อย
ปั๊บ
โอ้
โจโจ้
มันบ่คือขาว
เอาดูปั๊บปั๊บ
ปั๊บ
โจโจ้ โจโจ้โจโจ้
โจโจ้ตัวไหนวะ
เอา
เฮ้ย
คุณต้องเป็นคนแสดง
แต่ผู้หญิงค่ะ
คุณต้องเป็นคนแสดงผมทำไม่ได้หรอก
ถ้าใครใส่แล้วมันได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้หนึ่งสองสามโจโจ้
ได้ใส่
โจโจ้ก็รู้อยู่นี่
อย่าจับฉัน
เฮ้ยโจโจ้
เอาแล้ว
เอา
โจโจ้ทำไงต่อ
โจโจ้หันแก้มออกมา
หันแก้มคนนี้
หัน
คนนี้ชื่อโจโจ้
หันแก้มโจโจ้ออกมา
เดี๋ยวชื่อโจโจ้
เดี๋ยวถ่ายได้เลยมึงหอมแก้มเลยมึงหอมแก้ม
ไม่มีในหนัง เอา
อันนี้เท่มากเท่
เท่
เท่มาก
เท่มากเลย
เท่มาก
เท่เท่มาก
หัวจะโดน
เอาโจโจ้ จะเด็ดเดินเข้ามาหาโจโจ้
โจโจ้ ฉันโอ้ฉันไม่ชอบเพศเธอ
เดี๋ยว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  อันนี้ acting โจโจ้จริงไหมเนี่ย อันนี้ acting อลิสว่ะ
นี่ครับอลิสชื่อพี่นี่แหละ มันเป็นอีกตัวอย่าง
อีกตัวหนึ่ง
เธอคนนั้นคือฉันอีกคนอ่ะ
ไม่ต้องดูหรอกเดี๋ยวถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวหนูโดนตบนะลูก
โอ้ยเล่นเลยไม่รู้เรื่อง
อะไร
รู้สึกมีกลิ่นโชยมาทางนี้
นี่ครับถนนตรงเนี้ย ตอนนั้นจำได้ว่า
ถนนฝั่งนี้ดิมั้งฝั่งนี้ป่ะ
นี่ ตื่นมานุกกับออฟมาหนูเข้ามามาลุก
สโมกไหม
มาให้มันคุ้มสิจ้างมาแล้วน่ะ
โอ้โห
ออฟมาเขาไหมมันคุ้มที่ละจ้างมาแล้ว
เออจ้างมา
สู้หลงคูกันป่ะนี่
เออยืนได้หมดมา
ก็มันจะเป็นถนนตรงนี้ นุกกับออฟจะตื่นมาประมาณตั้งแต่ตี 3ครับ ใช่เพื่อที่จะมาเก็บแสงเช้าที่แสงพระอาทิตย์ขึ้นน่ะเนี่ยตรงเนี้ย
ตี 3อะนะ
เออ
อาทิตย์ขึ้นตี 3เหรอ
ไม่ ใจเย็นมันเตรียมมองถ่ายตั้งแต่ตี 3
แล้วเขาวีนตลอดเวลา
เขามาถ่าย6 โมง
จะเด็ด
คือ
ขอเชือกเนี่ย
คือแสงทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแสงแบบธรรมชาติเลยเล่นกับแสงพร้อมหนังเรื่องนี้ ถึงพระอาทิตย์ขึ้นก็คือขึ้นอีหลี
ครับ
ถ่ายสากเศร้ากับเศร้าอีหลี
ภาษาไทยดู
อ๋อ
คุณไปไปโอริโอ
อ๋อ
ว้าย
ว้ายจัดให้เดี๋ยวนี้เลย
ภาษาไทยเขาฟังออกเบิร์ดนั่นละ นี่นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้
นี่นะ
นี่ครับก็จะเป็นฉาก เปิดตัวแล้วกัน อาจจะไม่บอกว่าเป็นว่าเป็นฉากยังไงจะเป็นฉากเปิดตัว นี่เปิดตัวขับรถนี่แหละ ขับรถมอเตอร์ไซค์
มอไซค์
เขารู้
เบิร์ดแหละเออเบิร์ดแหละ
เขารู้หมดแล้ว
เอาแสงเช้า
แสงเช้า
ไม่รู้ว่าเจ้าไปเผาอย่างไร โอ้ย มึงดู
สโมกสโมกสโมกเดี๋ยวจะว่าบรรยากาศเดี๋ยวบรรยากาศไม่ได้อีก
พูดกองไง
ฮะ
ใส่กองไง กองไงกองไง แล้วก็เหตุการณ์
แซกแซกแซกหันกลับมาอย่าไปให้คาคนแบบนี้ไหลหันกลับมา อย่าไปให้คาหลายไหลอยากเข้ากล้อง
พาทิตย์
อยากเข้ากล้อง
ต่อ
ก็มันเป็นแค่ฉากหนึ่งเฉยๆใช่ฉากที่ ฉาก